นี่นะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวของนินะคะ ดูสิคะน่ากินไหมอ่ะพี่เมย์เปิดให้ดูหน่อยอุ้ยลูกชิ้นนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะลูกชิ้นแล้วก็เนื้อเปื่อยด้วย ดูสิคะน่ากินไหม อันนี้พี่เมย์เขาตุ๋นมาตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วเพื่อที่จะให้เนื้อเปื่อยได้ที่นะ น่ากินมากไอ้หม้อนี้กี่ลิตรอะพี่เมย์ หม้อ5 ลิตรนะคะไม่ใช่เล็กๆโฮมเมดทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาพี่เมย์ก็จะทำให้กินอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะพี่เมย์เขากำลังจัดการลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะลวกเส้นเสร็จแล้วแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปด้วยกระเทียมนี้ก็เจียวเองนะคะส่วนคะน้านะคะที่เห็นอยู่ในถ้วยนั้นก็คือคะน้าที่ปลูกเองทั้งนั้นเลยนะคะคะน้าสดจากสวนนี้นั่นเอง เห็นไหมน่ากินไหม แล้วนี่ก็คือผักชีไทยนะคะที่นี่ปลูกเองเช่นกันนะคะเอาไว้โรยหน้านะคะ นะ พ่อครัวนี้เขาก็จะ คล่องแคล่วว่องไวนะคะบางทีก็อาจจะมุดนิดนึง แต่ว่าก็เป็นอารมณ์ศิลปะของพ่อครัวเขานะคะ พ่อครัวนี้นะสามารถทำได้ทุกเมนูเลย ดูสิคะ นี่นะคะ พ่อครัวนี้เขาก็จะ ราด น้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปอุ๊ยอันนี้คือกระดูกนะคะกระดูกวัวนะคะขาวัวใช่ไหมพี่เมย์ น่ากินเลยนะ ใส่ไปทั้งกระดูกนี้เลยนะคะหรือยังไง <laughs> ไม่ทำเป็นเนื้อเปื่อยด้วยนะ เรามาดูใกล้ๆนะคะโอ้น่ากินมาก ดูสิคะเปื่อยเลยนะคะ ล้อกระดูกได้เลยอ่ะคือเอากระดูกออกได้เลย อันนี้เดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้หน่อย ใช่ น่ากิน น้ำลายไหลแล้วค่ะน้ำลายสอเลย ดูลูกชิ้นสิคะลูกชิ้นจัมโบ้นะ นี่พี่เมย์เป็นคนปั้นเองนะคือดูก็รู้ว่า เราเป็นคนไม่ตระหนี่นะฮะ <laughs> ใส่เยอะหนักเครื่องหนักทุกอย่างนะ ดูลูกชิ้นดูสิคะ โอ้น่ากินมาก ดูเนื้อสิคะ เนื้อจะมีไขมันซึมด้วยนะคะ เนื้อตัวนี้นะคะคือเนื้อที่เราซื้อมานะคะ4โล360 บาทที่นี้โพสต์ไปในโพสต์ของ Facebook นะคะ เป็นเนื้ออย่างดีนะคะ ดูสิคะ โอ้โห น้ำนะคะ น้ำแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่คือเข้มข้นมาก ดูนะคะ หอมมากเลยค่ะ ก็คือเพื่อนบ้านนี่ก็น่าจะกระวนกระวายใจแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ทำกับข้าวแต่6 โมงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้องใช้เวลาในการใส่กระเทียมเจียวนะคะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ดูสิคะ แล้วก็ใส่ผักชีไทยด้วยนะ ความหอมคือเอ็กซ์ตร้าเพิ่มขึ้นอ่ะใส่เข้าไปนะผักชีไทยนี่คือเอาเม็ดมาจากเมืองไทยเลยนะคะโอเคเลยยกไปเสิร์ฟนะคะ